Objective at ไหนอ่ะ อ๋อเดินได้แล้วเว้ย เดินได้แล้วเว้ย เดินได้แล้ว กลัวกูไม่รู้อ่ะเนี่ย กดชิปวิ่ง วิ่ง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  เฮ้ยหวัดดีอ๋อ Objective complete ทำอะไรวะ
I can't.
Then we route the damn power.
ตรงนี้มีอะไร นั่นไง
Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner. Let's get that computer display up, Isaac.
What the fuck อุ้ยเชี่ยตกใจ โอเค กด B location M คือ map objective screen โอเค กด B เนี่ย มาตรงนี้ด้วย กด E
Huh, that doesn't look good. She's taken a lot of damage.
The tram system's offline. Getting around is going to be difficult. Air seems to be flowing again. That's a start.
โอ้ย่อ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 อ่าอันนี้คือ สัญญาณไม่ดี
What the hell was that?
สัญญาณไม่ ดีอย่างยิ่ง
Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted.
เลย อ้าวชีด ชีดหลอกกูทำไม
Everybody relax.
no
What was that? Did you hear that?
หลอกทำไม
Not sure.
มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี
I don't know. Something's in the room with us.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเพื่อนเอา นั่นไง เออเออ
Come on.
เออ
Got it! The door's unlocked!
ไอ้สัก
Run!
door unlock เอา เอา door unlock ก็เอาวิ่ง วิ่ง ไม่อยู่ โอ้โห โอ้โห
Run, Isaac! Get the hell out of there!
เออ กูรู้ กูต้องยุ่ยเอ้ย อะไร อะไรลงมา อะไรลงมา อันนี้คืออะไร ลิฟต์ ต้องปิดไหม ปิดลิฟต์ดิ อ้าว อ๋อ อันนี้คือ กูต้องปิดลิฟต์ เออ โอ้โห เมาส์ เมาส์ทำกูงง โอ้ เอ้ย ว้าว no มาง่ายๆ เอา เรียกว่าถึงคาซวย แล้วทำไมมือไปค้างอยู่นั่นน่ะ คือ ต้องทำไงอ่ะ ต้องยิงนี่อ่ะ ทำไงอ่ะ ยิงนี่เหรอ ยิงอะนะ เออที่ยังโง่ตั้งงานรีโหลดแบบ ว้าย What the fuck อย่าเข้ามา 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 ไอ้ ไอ้ผี ไอ้ ไอ้เป็ดเฮ้ย ไอ้เวน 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 ตายไหม โอ้ เราขอโทษ เราโง่นานเกินไป ช่วยนายไม่ทัน เฮ้ย อะไร อันนี้มันคืออะไรครับ กูอยากรู้มากเลย โอเค กลับ โอ้ ว่าแล้ว มันไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะ อืม โอ้ นี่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  มึงแม่ง เก็บแบบ อุ้ยเอ้ย มาไง อืม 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 มันเจ็บ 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 มึงจะตายดีๆไหม มึงจะตายดีๆไหม ไอ้เหี้ย โอ้ เบบี้ เอาละ เขาบอกว่ายิงที่ตัวนะ ทำอะไรเนี่ย โอ้เหี้ย นี่มันของแร ของแรนะ ของแร จะตายห่าแล้ว มาอะไรนักหนา ก็ยังจะมา อย่างครับ อย่างครับ มึงจะหมดได้ยัง มึงจะหมดได้ยัง มึงจะหมดได้ยังไอ้ห่าเลย เออ เออ ประตูนั้นครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว